ประโยชน์โทษอันตรายของเมล็ดแมงลักกับการรับประทานเพื่อลดน้ำหนักครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เมล็ดแมงลักวัตถุดิบธรรมชาติที่สามารถช่วยลดน้ำหนักได้จริงหรือ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าเป็นเรื่องจริงครับแต่คุณนั้นต้องรับประทานอย่างถูกต้องซึ่งถ้าหากรับประทานอย่างเหมาะสมแล้วเราก็จะสามารถส่งผลดีต่อการลดน้ำหนักได้ซึ่งมีประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ 1. ช่วยในการขับถ่ายลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย 2. กำจัดอุจจาระตกค้างในลำไส้และสามารถช่วยกำจัดไขมันได้ด้วย 3. ช่วยอิ่มนานมากยิ่งขึ้นเหมาะกับการออกกำลังกาย 4. ลดการดูดซึมอาหารเข้าสู่ร่างกายเพราะว่าเมล็ดแมงลักช่วยคุณได้ครับ ส่วนสิ่งที่คุณควรระวังควรแช่เมล็ดแมงลักให้ พองเต็มที่ก่อนรับประทานไม่งั้นอาจจะเกิดท้องอืดท้องเฟ้อได้ 2. ควรดื่มแค่วันละ1แก้วชาเท่านั้นครับไม่ควรดื่มมากไปกว่านี้ส่งผลเสียต่อร่างกาย 3. เมล็ดแมงลักดื่มแล้วต้องออกกำลังกายครับถ้าไม่ออกกำลังกายก็ไม่มีผลต่อร่างกายโดยตรง ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ